สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับวิธีการดาวน์โหลดและการสมัครการใช้งานแอปพลิเคชัน Sandi รับออเดอร์นะคะ ขั้นตอนแรก เข้าที่ PlayStore ค่ะ พิมพ์หาคำว่า Sandi รับออเดอร์ กดเข้าพร้อมกับติดตั้ง เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้ว จะมีฟังก์ชันเข้าสู่ระบบกับสมัครสมาชิก ตอนนี้เราต้องสมัครสมาชิกก่อนนะคะ กดคำว่าสมัครสมาชิก ใส่เบอร์โทรศัพท์ของท่าน กดถัดไป รอรับหมายเลข โอ ที พี ค่ะ เมื่อได้หมายเลข โอ ที พี แล้วนะคะ เราก็มาใส่ชื่อนามสกุล ชื่อผู้ใช้งาน รหัสผ่าน พร้อมกับยืนยันรหัสผ่านนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้งานง่ายๆ ใช้ง่ายใช้ฟรี แสนดีรับออเดอร์